ปุ๋ยศักดิ์สยามส่งเสริมเกษตรกรไทยฉลาดใช้ ปุ๋ยศักดิ์สยามปุ๋ยดีมีคุณภาพ
คุณผู้ชมครับจากการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่าบอร์ด บี โอ ไอ นะครับล่าสุดในนัดแรกโดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกในฐานะหัวหน้าคณะคสช.หรือว่าคณะรักษาความสงบแห่งชาติและประธานบอร์ด บี โอ ไอ นะครับการประชุมครั้งนี้มีการผ่านมติ สิบแปด โครงการภายใต้เงินที่จะเป็นกระแสเงินทุนต่อไปในอนาคตนะครับกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทตัวนี้ถือว่าเป็นเงินก้อนแรกนะครับที่จะเข้าสู่ในการส่งเสริมภาคการลงทุน section ต่างๆที่เกิดขึ้นในอนาคตซึ่งสิ่งที่มีการจับตามองมากไปกว่านั้นก็คือเรื่องของวิสัยทัศน์ของคสช.และก็รวมถึงมติและก็มาตรการในการส่งเสริมการลงทุนต่อไปในอนาคตซึ่งวันนี้ครับจะมีโอกาสพูดคุยกับบุคคลสำคัญซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งบุคคลที่มีการผลักดันและก็ขับเคลื่อนหลายโครงการที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ไปดูกันนะครับว่าความเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับทางด้านของคุณอุดมวงศ์วิวัฒน์ชัยครับเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่าบอร์ด บี โอ ไอ ของเรานะครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
พูดถึง สิบแปด โครงการดูเหมือนว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะฮะแต่ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของรายละเอียดก็คงต้องถามเรื่องของบทบาทภารกิจหลักๆของ บี โอ ไอ ก่อนหน้านี้จนถึงขณะนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
บทบาทของ บี โอ ไอ ก็มีหน้าที่หลักอยู่สองประการนะฮะก็คืออย่างแรกเลยเป็นเรื่องของการกำหนดนโยบาย
ครับ ครับ
ของการส่งเสริมการลงทุนของประเทศไทยเรานะว่าจะเดินหน้าไปในทิศทางไหน
ครับ ครับ
ควรจะส่งเสริมกิจการประเภทไหนบ้าง แล้วก็ควรจะให้สิทธิประโยชน์อะไร
ครับ
เพื่อเป็นการชักจูงดึงดูดให้นักลงทุนทั้งคนไทยและต่างชาติเข้ามาลงทุน
ครับ
ประการที่สองก็จะเป็นเรื่องของการให้สิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับ อย่างเช่นกรณีสิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีก็จะมีการยกเว้นภาษีเงินได้
ครับผม
หรือยกเว้นภาษีนำเข้าเครื่องจักรนะฮะ
ครับ
แก่โครงการที่ลงทุน แล้วก็มี สิทธิประโยชน์ที่ไม่ใช่ภาษีด้วย ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการอำนวยความสะดวกแก่นักลงทุน
ครับ
ในการที่จะมาขอ ใบอนุญาตทำงาน หรือว่าขอวีซ่าสำหรับชาวต่างชาติที่เข้ามาทำงานในไทย
ครับ ครับ
หรือว่าช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆนะฮะในการที่จะมาทำธุรกิจในเมืองไทย
ครับ
แล้วเขาประสบปัญหาเราก็จะเข้าไปช่วยเหลือแก้ไข
อืม
หรือว่าช่วยประสานติดต่อให้เขาสามารถที่จะดำเนินธุรกิจได้อย่างราบรื่น
ครับ ครับ
ตลอดไปครับ
ครับต้องยอมรับว่าการหารือการประชุมครั้งนี้อยู่ท่ามกลางการจับตามองพอสมควรนะครับเพราะมีหลายประการมีการเปลี่ยนแปลงพูดถึงเรื่องของสิ่งที่เปลี่ยนแปลงหลังจากที่มีการตั้งบอร์ด บี โอ ไอ ตรงนี้ล่าสุดมีการเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมในส่วนไหนบ้างครับ
จริงๆแล้วเนี่ยในการที่จะพิจารณาอนุมัติโครงการต่างๆเนี่ยมีการกำหนดหลักเกณฑ์ไว้ชัดเจนแล้วนะครับ
ครับ ครับ
แต่สิ่งที่บอร์ดชุดใหม่นะฮะ
ครับ
ได้พิจารณากำหนดกรอบให้สำหรับการดำเนินการเนี่ยก็จะมุ่งเน้นในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศ
ครับผม
เป็นหลักนะครับอย่างเช่นกรณี
ครับ
ว่ามีการยกระดับความสามารถในการแข่งขันการผลิตของ
ครับ
อุตสาหกรรมในประเทศไทยมากน้อยแค่ไหนมีการใช้เทคโนโลยีไหมมีการ
ครับ
ส่งเสริมในเรื่องของการวิจัยพัฒนาเพื่อยกระดับอุตสาหกรรมให้สูงขึ้น
อืมครับ
นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องผลประโยชน์ที่ตกกับประเทศ
ครับ
ก็จะมุ่งเน้นไปดูในเรื่องของการ มีเรื่องของการใช้วัตถุดิบในประเทศหรือว่ามีการใช้ชิ้นส่วนในประเทศมากน้อยแค่ไหน
ครับ ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้ถ้ามีการใช้ในประเทศมันก็จะเกิดมูลค่าเพิ่มในประเทศมากขึ้น
อืม
แล้วผลประโยชน์ก็จะตกกับคนไทยและภาคส่วนเศรษฐกิจต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ
ครับ
อีกประเด็นหนึ่งที่เขามุ่งเน้นให้ความสำคัญเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยเราจะเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับพลังงาน
อืม ครับผม
ที่จะต้องลงทุนมากนะฮะแล้วก็มีข้อจำกัดในการที่จะลงทุนขยาย
ครับ
การผลิตพลังงานต่างๆเพราะฉะนั้นก็จะมุ่งเน้นว่าจะสามารถที่จะประหยัดพลังงานหรือว่ามีการใช้พลังงานทดแทน
ครับ
เข้ามามีส่วนร่วมในการลงทุนมากน้อยแค่ไหน
ครับ
และประเด็นสุดท้ายเป็นประเด็นที่สำคัญมากด้วยนะฮะก็คือในเรื่องของจะต้องเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อม
ครับ ครับผม
ไม่ให้เกิดปัญหาคือไม่ใช่ว่าลงทุนแล้วมาสร้างปัญหาสิ่งแวดล้อมทำให้ต้องตามแก้ตาม แก้ไขนะให้ดีขึ้นซึ่งตรงนั้นก็ต้องใช้งบประมาณอีกมากในการเข้าไปแก้ไขต่างๆนะครับ
ครับ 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 อย่างล่าสุดตัวเลขที่เกิดขึ้นคือ สิบแปด โครงการที่ผ่านการอนุมัติออกไปครับ มีการแบ่งในส่วนของข้อพิจารณาหรือว่ากลุ่มผู้ประกอบการยังไงบ้างฮะ
จริงโดยโดยหลักการแล้วเราจะแบ่งกลุ่มของอุตสาหกรรมที่มาขอรับการส่งเสริมออกเป็นเจ็ดกลุ่มนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งในแต่ละกลุ่มเนี่ย ก็จะมีการกำหนดลักษณะของเงื่อนไขหรือสิทธิประโยชน์ที่แตกต่างกันออกไป
ครับ
นะครับ สิบแปด โครงการที่ได้รับการพิจารณาอนุมัติไปเมื่อวานนี้นะครับ
ครับ ครับ
กลุ่มที่ใหญ่ที่สุดจะเป็นกลุ่มยานยนต์และชิ้นส่วนนะฮะ
อืม ครับผม
มีการลงทุนของบริษัทยักษ์ใหญ่
ครับ
ผมเอ่ยชื่อแล้วกันนะฮะคือบริษัทโตโยต้าและก็บริษัท
ครับ
เอส เอ ไอ ซี Motor ซี
ฮะ
พี
ครับ เป็นกลุ่มยานยนต์
นะฮะซึ่ง เป็นกลุ่มยานยนต์
ครับ
เข้ามาลงทุน ผลิต ทั้งรถยนต์นั่งและรถปิกอัพในประเทศไทยนะฮะมีเม็ดเงินลงทุนเนี่ยรวมกันทั้งสองรายนี้ประมาณ
ครับ
หกเจ็ด หมื่นล้านบาท
โอ้โหค่อนข้างเยอะนะฮะ
ซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะมาก
ครับ
นะฮะกลุ่มที่สองที่ตามมาก็คือการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนโลหะหรือว่ายางรถยนต์นะครับซึ่งตรงนี้เป็นส่วนที่จะช่วยเสริมความแข็งแกร่งของอุตสาหกรรมยานยนต์บ้านเรานะให้
ครับ ครับ อืม
สามารถที่จะแข่งขันได้ในตลาดโลก
ครับ
แล้วก็เป็นการสร้างประโยชน์ให้กับ ผู้ประกอบการในไทย หรือเกษตรกรอย่างเช่นกรณียางรถยนต์นี่เกษตรกรก็จะได้ประโยชน์จากการ
ครับ ครับ โอ้แตกแขนงไปได้เยอะเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ครับผม อย่างเรื่องของยางพาราที่ที่เราเคยกังวลมาก่อนอันนี้พอมีการผ่านโครงการแบบนี้ไปแล้ว
ใช่ครับ
อย่างเรื่องของยานยนต์ซึ่งเป็นกลุ่มหลักๆที่อนุมัติเงินไปค่อนข้างมากตรงนี้ เรามองภาพรวมเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจภาคพื้นยังไงบ้างฮะ
โครงการที่ลงทุนใหญ่ๆเหล่านี้เนี่ย
ครับ
นอกจากผู้ประกอบการเขาจะได้ประโยชน์จากสิทธิประโยชน์ที่เขาได้ในการยกเว้นภาษีไปแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
สิ่งที่จะได้ตามมาก็คือจะมีการจ้างงานเกิดขึ้นในประเทศ
ครับ
อย่างเช่นกรณีของบริษัทรถยนต์
ฮะ
นะฮะทั้งสองรายนี่มีการจ้างงานเกือบเกือบหมื่นหมื่นตำแหน่ง
ครับผม
นะฮะ แล้วก็ผู้ที่ได้รับประโยชน์อีกส่วนหนึ่งก็คือผู้ผลิตชิ้นส่วน
ครับ
นะฮะซึ่งเขาสามารถที่จะขาย ชิ้นส่วนให้กับผู้ประกอบการเหล่านั้นนำไปผลิตเป็นรถยนต์
ครับ ครับผม
นะฮะมีการคาดการไว้ว่า ชิ้นส่วน รถยนต์นะฮะที่ขายให้กับทั้งสองรายเนี่ย มียอดการขายปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า สองแสนล้านบาทนะครับ
อืมครับ
ซึ่งเยอะมากรถคันหนึ่งนี่ใช้ชิ้นส่วนเป็นหลายหมื่นชิ้น
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็อย่างกรณีถ้าเป็นรถปิกอัพเนี่ยมีใช้ชิ้นส่วนในประเทศตั้งราวๆ
ครับ
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งคันนะมีการผลิตในประเทศถ้ารถยนต์นั่งก็ใช้อยู่ราวๆ
ครับ ครับผม
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับซึ่งตรงนั้นจะเป็นการ เกิดประโยชน์ต่อเศรษฐกิจที่ต่อเนื่องของ value chain ในประเทศไทยเรา
ครับ
แล้วก็จะต่อเนื่องไปจนถึงเกษตรกรหรือผู้บริโภคก็จะได้ประโยชน์ตามไปด้วย
ครับ ครับ คุณผู้ชมครับอย่างหนึ่งที่มีความน่าสนใจไม่แพ้กันคือเรื่องของยุทธศาสตร์ที่เกิดขึ้นในอนาคตสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็เชื่อว่าการลงทุนในอนาคตเนี่ยประเทศไทยจะให้ความสำคัญมากขึ้น คือเรื่องของการที่จะเน้นไปที่เรื่องการใช้เทคโนโลยี ถูกต้องไหมฮะตรงนี้ช่วยขยายความหน่อยไหมฮะว่าอย่างเรื่องของการใช้จ้างงานถ้ามีการเปรียบเทียบกับตลาดต่างประเทศรอบข้างนี่กับเทคโนโลยีบ้านเรานี่เป็นยังไงบ้างฮะ
ปัจจุบัน หลายๆอุตสาหกรรมบ้านเรานะฮะยังใช้แรงงานที่เข้มข้น
ครับ ครับ
นะครับหรือใช้เทคโนโลยีที่เป็นระดับพื้นๆซึ่งตรงนี้เป็นจุดอ่อนของอุตสาหกรรมบ้านเราแล้วนะฮะเพราะเราต้องแข่งขันกับประเทศอื่นๆอย่างกรณีอย่างอินโดนีเซียหรือเวียดนาม
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเขาก็เป็นคู่แข่ง
ฮะ
นะฮะ ค่าแรงแรงงานในสองประเทศนี้ต่ำกว่าประเทศไทยเป็นครึ่งครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับเพราะนั้นถ้าเราจะเน้นในเรื่องอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเยอะเนี่ยเราไม่สามารถที่จะแข่งขันกับ
อืม ครับครับ โอ้ต่อสู้ค่อนข้างลำบากเลยนะครับ
กับสองประเทศนี้ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่เราจะอยู่ได้ก็คือเราต้องใช้ความรู้ใช้เทคโนโลยีเข้ามาเพื่อยกระดับอุตสาหกรรมให้สูงขึ้นนะฮะ
ครับ อืมครับ
มีการผลิตสินค้าใหม่ๆมีการออกแบบพัฒนาตัวสินค้าให้สูงขึ้นมีคุณภาพที่สูงกว่านะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งตรงนั้นจะทำให้เราสามารถที่จะแข่งขันได้ดียิ่งขึ้นและเราเป็นการฉีกหนีจากคู่แข่งขันของเราที่ไล่ตามเรามาทั้งสองรายที่พูดถึงนะครับ
ต้องพัฒนาแบบต่อเนื่องด้วยนะครับถึงจะเป็นจุดแข็งของเราได้ในอนาคตเพราะว่าเรื่องของเทคโนโลยีถ้าเรามีแล้วเนี่ยจะช่วยลดต้นทุนหลายๆอย่างได้ค่อนข้างมากเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับการประชุมอย่างหนึ่งครั้งนี้คือเรื่องของการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาด้วยตรงนี้เรามีการแจ้งหน้าที่หรือว่ามอบนโยบายในส่วนนี้ยังไงบ้างครับท่าน
ใช่ครับ คณะอนุกรรมการที่คณะกรรมการได้แต่งตั้งเมื่อวานนี้เนี่ยมีอยู่สองคณะนะครับ
ครับ ครับผม
ชุดแรกเป็นอนุกรรมการทางด้านนโยบาย
ครับ
ก็จากที่ผมเล่าให้ฟังว่าเรากำลังมีการเปลี่ยนแปลงนโยบาย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็จำเป็นที่จะต้องมีคณะอนุกรรมการชุดนี้
ครับ ครับ
มาช่วยดูแลนะฮะว่า ทิศทางข้างหน้าของการส่งเสริมการลงทุนควรจะไปในทิศทางไหน
ครับผม
แล้วเราควรจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
อืมครับ
นะครับเพื่อที่จะเป็นการทั้งในแง่ของการชักจูงการลงทุนและเป็นการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศไปด้วย
ครับ
พร้อมๆกันนะครับ
ครับ
อีกคณะหนึ่งก็คือคณะอนุกรรมการพิจารณาโครงการ
ครับ
ซึ่งจะเป็น ชุดที่จะมาช่วยชุดใหญ่บอร์ดใหญ่นะฮะ
ครับผม
ในการกลั่นกรองโครงการต่างๆโดยเฉพาะโครงการขนาดใหญ่ที่มีมูลค่าการลงทุนเกินกว่า
อืม
เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท
ครับ
นะฮะทางคณะอนุกรรมการชุดนี้จะกลั่นกรองว่ามีความเหมาะสมเป็นไปตามเกณฑ์เป็นไปตามกรอบที่คณะกรรมการได้กำหนดไว้
ครับ ครับ ครับ
มากน้อยแค่ไหนแล้วถึงจะนำเสนอชุดใหญ่เป็นคนอนุมัติแต่กรณีถ้าเป็นโครงการขนาดกลางที่ต่ำกว่า
อืมครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทนี่ก็ทาง บอร์ดใหญ่นี่ก็จะมอบอำนาจให้
ครับ
อนุกรรมการชุดนี้สามารถที่จะอนุมัติได้เลยนะครับเพื่อเป็นการ
อ๋อครับ
เร่งรัดการพิจารณาโครงการ
ครับ
ที่มาขอค้างค้างกันไว้เป็นจำนวนมากให้สามารถที่จะ
ครับ
อนุมัติแล้วผู้ประกอบการสามารถไปดำเนินการได้อย่างรวดเร็วต่อไป
ครับถ้าในอนาคตหลังจากนี้เรามีกรอบการวางแผนนะครับยังไงบ้างครับแล้วก็เรื่องของสัญญาณที่คาดว่าเป็นเป้าหมายของเราซึ่งเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงเศรษฐกิจที่ดีขึ้นแล้วก็สิ่งที่อยากจะฝากคนไทยไว้สำหรับการลงทุนครั้งนี้ครับ
จากการที่คสช.เข้ามา
ครับ
ดำเนินการ ใน
ครับ
ในฐานะของเหมือนรัฐบาล
ครับ
อีกชุดหนึ่งนะฮะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือในเรื่องของการเมืองนะฮะมีสถานภาพที่ดีขึ้น
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็มาตรการหลายๆอย่างที่ทางคสช.ได้ดำเนินการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าไปช่วยเหลือชาวนา
ครับ
เรื่องของการเข้าไปปรับโครงสร้าง
ครับ
ของธุรกิจ อุตสาหกรรมหลายๆประเภทนะฮะ
ครับ ครับ
เพื่อที่จะจัดระบบให้มีความชัดเจนและก็มีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้น
ครับ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยสร้างความมั่นใจให้กับนักธุรกิจว่า
ครับ
จะอยู่ในสภาพของการทำธุรกิจที่ดีขึ้น
ครับ
ที่มีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้นนะฮะซึ่งเมื่อนักธุรกิจมีความมั่นใจแล้วเนี่ย
ครับ
จะทำให้เขามีความเชื่อมั่นที่จะลงทุนเพิ่มเติมในประเทศไทย
ครับผม
นะครับ ซึ่งก็คาดการณ์ว่านะฮะสถานการณ์ของครึ่งปีหลังในปีนี้เนี่ย น่าจะกระเตื้องขึ้น มีจะมีผู้มาขอรับการส่งเสริมการลงทุนมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะส่งผลต่อเนื่องไปจนถึงปีต่อๆไปด้วยปีหน้าก็สภาพก็น่าจะดียิ่งขึ้น
ครับ ครับผม
นะครับ ซึ่งทาง บี โอ ไอ เองเราก็คาดการไว้นะฮะว่า มูลค่าของผู้ที่มาขอรับการส่งเสริมการลงทุนปีนี้น่าจะใกล้เคียงกับเป้าหมายที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ต้นครับ
ครับผม ครับขอบคุณนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่เราคาดหวังมาตลอดทั้งปีนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปสิ่งดีๆน่าจะเกิดขึ้นและทิศทางเรื่องของเศรษฐกิจที่มาจากเรื่องของการลงทุนสำคัญสำคัญจาก บี โอ ไอ ถูกจับตามองเป็นพิเศษตอนนี้ทุกอย่างได้เริ่มต้นขึ้นแล้วคาดหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าภายในสิ้นปีนี้ทุกอย่างจะดีขึ้นตามลำดับวันนี้ขอขอบพระคุณนะครับท่านอุดมวงศ์วิวัฒน์ชัยเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่าบอร์ด บี โอ ไอ เป็นอย่างสูงนะครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับ